ทำความรู้จักโครงการกองทุนหลักประกันสุขภาพ สามร้อยหกสิบเจ็ด องศา
ครับ สวัสดีครับ ผมธีระศักดิ์ โฆษคุณวุฒิครับ ปลัดเทศบาลตำบลบ้านหลวง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ครับ ปัจจุบันเป็นนักบริหารงานท้องถิ่นระดับกลางครับ สาเหตุที่ทำให้เกิด สามร้อยหกสิบเจ็ด องศาเนี่ยนะฮะ ต้องเรียนท่านผู้ชมว่ามันเกิดจากเราอะประเมินผลตนเอง เราวิเคราะห์ในเรื่องของการจัดการบริหารจัดการกองทุนของเราเนี่ย เราพบว่ามีความแตกต่างจากกองทุนอื่นๆ อย่างมากมายนะครับ รวมแล้วก็ประมาณ เจ็ด ประการ ถามว่า เจ็ด ประการเนี่ยมันเกิดจากอะไร เกิดจากประสบการณ์ทำงานแล้วมันมีการวิเคราะห์ออกมาแล้วมันเกินมาตรฐานที่ปกติกองทุนเขาทำกัน ผมเล่าให้ฟังตรงๆเลยว่าถ้าหากเราทำงานกองทุนเนี่ย สามร้อยหกสิบ องศาปกตินะ ก็มีการประชุม มีการพิจารณาเบิกจ่าย มีการอนุมัติโครงการอะไรพวกนี้นะครับ มีการติดตามประเมินผล แล้วก็กลุ่มต่างๆก็สามารถเบิกเงินจากกองทุนหลักประกันสุขภาพไปใช้ในเรื่องของงานส่งเสริมป้องกันโรคใช่ไหมครับ อันนี้ก็ถือว่าครบ สามร้อยหกสิบ องศา
จุดเด่นของโครงการกองทุนหลักประกันสุขภาพ สามร้อยหกสิบเจ็ด องศา
ประเด็นที่หนึ่งที่เราทำแล้วมันเกิดความแตกต่างก็คือว่า เวลาเราจัดสรรเงินงบประมาณเนี่ย เงินงบประมาณของเราเนี่ย มันเข้าสู่ชุมชนใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันเข้าสู่ชุมชนไม่ต่ำกว่าร้อยละสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือว่าสมมุติว่ามีกองทุนอยู่หนึ่งล้านบาทเนี่ย แน่นอนว่า สี่แสนห้าหมื่น บาท สี่แสนห้าหมื่น บาทเนี่ย มันกระจายลงสู่พ่อแม่พี่น้องชุมชนทุกกลุ่ม ตั้งแต่วัยเด็กนะฮะ ตั้งแต่วัยรุ่น ตั้งแต่คนทำงาน กลุ่มแม่บ้าน เยาวชน ผู้สูงอายุ คนพิการ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ประเด็นที่สองก็คือเราไม่มีปัญหาเรื่องเงินค้างท่อใดๆเลย ตลอดระยะเวลา สิบสอง ปีเนี่ยที่เราทำงานมาเนี่ย ปรากฏว่าเราไม่มีเรื่องเงินคงเหลือยกมา เราใช้เงินของแต่ละปีเนี่ยตรงกับปัญหาความต้องการของพี่น้องประชาชน แล้วก็ของบ้านหลวงเนี่ยนะครับ ต้องนำเรียนว่ามีประมาณร้อยโครงการเนี่ย เราเบิกจ่ายได้หมดสิ้นเลยนะครับ เบิกจ่ายทั้งสิ้นหมดเรียบร้อยหมดเลย ไม่มีเงินค้างท่อค้างข้ามปีให้เป็นภาระงบประมาณต่อไป ดังนั้นเราจุดเด่นของเราก็คือมีเรามีตรงนี้ก็คือไม่มีเงินค้างท่อนะครับ ประเด็นต่อมาก็คือในเรื่องของการจัดการในเรื่องของ knowledge management ก็คือในเรื่องของ เค เอ็ม เรามีเรื่องของการจัดการองค์ความรู้ในเรื่องของข้อกฎหมาย ในเรื่องของการเสนอโครงการ ในเรื่องของการแต่งตั้งอนุกรรมการ ในเรื่องของการประชุม ในเรื่องของการบริหารจัดการทั้งหมดเนี่ย เรามีเอกสารที่สามารถเป็นต้นแบบให้กับกองทุนอื่นๆได้ ตั้งแต่บันทึกข้อความภายในจะร่างยังไง โยงกฎหมายข้อไหนนะครับคำสั่งแต่งตั้งกรรมการชุดต่างๆในการตรวจรับพัสดุก็ตามหรือเรื่องของการจดบันทึกการประชุมหรือหรือแม้แต่ในเรื่องของการทำงานผ่านศูนย์ ดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงในแบบของโมเดลของบ้านหลวงนะครับ นอกจากนั้นประเด็นต่อมาก็คือในเรื่องของเรามีนวัตกรรมในเรื่องของกองทุน ประเด็นที่สี่เรามีนวัตกรรมของของกองทุนในเรื่องของไข้เลือดออก นะครับเรามีในเรื่องของนวัตกรรมในเรื่องของธงขาวธงแดงป้องกันไข้เลือดออก เรามีนวัตกรรมซ้อนนวัตกรรมตรงนี้ก็คือในเรื่องของธงสามสีซึ่งสามารถต่อยอดจาก นวัตกรรมธงขาวธงแดงก็คือว่าบ้านใดก็ตามถ้า ค่าลูกน้ำยุงยุงลายเกินมาตรฐานเนี่ยก็จะมีการเตือน หลังจากนั้นถ้าเตือนก็ยังมีลูกน้ำยุงลายเกินค่ามาตรฐานอยู่เนี่ย เราก็จะมีในเรื่องของการเตือนในเรื่องของขึ้นธง ถ้าหากธงธงแดงเนี่ยก็ถือว่าเกินมาตรฐาน ถ้าธงขาวก็ถือว่าปลอดลูกน้ำยุงลายอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วต่อมาก็มาต่อยอดเป็นธงสามสีก็คือธงเหลืองธงเขียวแล้วก็ ธงแดงครับก็เป็นธงสามสีก็เป็นหลักการเดียวกันในเรื่องของลูกน้ำยุงลายนะครับเพียงแต่ว่ามันจะมีธงเหลือง แทรกมาเพราะจะเป็นการเตือนก่อนจะเป็นการเตือนก่อนนะครับประเด็นต่อมาก็คือในเรื่องของคะแนนประเมินกองทุนเนี่ย เราได้คะแนนตั้งแต่ร้อยละเก้าสิบเนี่ยเมื่อสิบปีที่แล้วละ แล้วหลังจากนั้นก็ไม่เคยต่ำกว่าร้อยละเก้าสิบอาจจะเป็นบางปีก็เก้าสิบสี่บางปีก็เก้าสิบห้าคะแนนอย่างนี้เป็นต้นจากคะแนนเต็มร้อยนะครับประเด็นต่อมาในประเด็นที่หกก็คือกองทุนเราเนี่ยเป็นถือว่าเป็นกองทุนต้นแบบ ของเอ่อสปสชเขตหนึ่งแปดจังหวัดภาคเหนือนะครับเป็นต้นแบบในเรื่องของเป็นศูนย์เรียนรู้ นะครับเป็นกองทุนที่มีประสิทธิภาพสูงสามารถเป็นศูนย์เรียนรู้และมีนวัตกรรม โชว์ให้ท้องถิ่นมาดูงานได้ครับสุดท้ายที่เกินเจ็ดองศาก็คือตอนนี้ เรากลายเป็นท้องถิ่นที่ทำงานกองทุนแล้วมี กองทุนทั่วประเทศเนี่ยมาดูงานมากที่สุดของประเทศไทยครับผม
ภาพรวมจากผลลัพธ์ของโครงการที่เกิดขึ้นกับประชาชนในท้องถิ่น
เริ่มต้นตั้งแต่แผนสุขภาพชุมชนนะครับ ในการที่แต่ละกลุ่มแต่ละชุมชนเนี่ยเสนอเข้ามาขอรับงบประมาณเนี่ยเราจะเช็คตรวจสอบจากแผนสุขภาพชุมชนเป็นหลักนะครับและเรายังมีแผนสุขภาพของกองทุนด้วย ว่าจริงๆแล้วปัญหาของคนบ้านหลวงจริงๆแล้วมีมีกี่ประเด็นมีกี่ประเด็นปัญหา และ การของงบกองทุนมาในงานส่งเสริมป้องกัน โรคนั้นสามารถตอบสนองต่อความต้องการของพี่น้องประชาชนในการที่จะรับบริการในเรื่องของสาธารณสุขพื้นฐานตรงนี้ อย่างครอบคลุมตรงกับ โรคตรงกับปัญหา ที่เขาประสบตั้งแต่โรคเรื้อรังนะฮะเบาหวานความดัน โรคไต ข้อเข่าเสื่อม หรือแม้แต่เรื่องของ การออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายแข็งแรง อย่างนี้เราก็กระจายให้กับ กลุ่มต่างๆ ได้รับงบประมาณอย่างอย่างทั่วถึงครับผมต้องต้องต้องทำความเข้าใจกับท้องถิ่นต่างๆนะครับ ว่าการทำงานกองทุนหลักประกันสุขภาพตอนนี้ มันไม่ใช่งานฝากนะ ไม่ใช่งานฝากจากสปสชมาฝากให้ท้องถิ่นทำแต่ว่ามันเป็นงานหลักแล้ว มันเป็นภารกิจหลัก ซึ่งมีกฎหมายรองรับทั้งกฎหมายจัดตั้ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประกาศกระจายอำนาจ แม้แต่ประกาศสำนักนายกก็รองรับแล้วว่าปัจจุบันเนี่ยการดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงเนี่ยเพิ่มหน่วยงานอีกหน่วยงานหนึ่งที่มาดูแลก็คือท้องถิ่นนี่แหละ ดังนั้นผมจึงนำเรียนพนักงานท้องถิ่น และท่านนายกทั่วประเทศนะครับ ว่าสมควรแก่เวลาแล้วล่ะที่เราจะต้องมาเร่งดำเนินการในเรื่องของการบริหารจัดการกองทุน เพื่อให้เป็นไปตามมาตรา สี่สิบเจ็ด และที่สำคัญก็คือมันมีคู่มือนะมันมีคู่มืออยู่เล่มหนึ่ง ซึ่งจะแนะนำน้องๆทั่วประเทศในการทำงานก็คือว่าเราต้องศึกษาจากคู่มือตรงนี้ นะครับ ติดขัดปัญหายังไงอ่ะอาจจะเช็คโทรสอบถามจากเขต หรืออาจจะถามจากพี่เลี้ยงอำเภอ พี่เลี้ยงจังหวัด ซึ่งกระจายอยู่ทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับ เพราะว่างานกองทุนต่างๆ ปัจจุบันเนี่ยมันจะต้องมีการประเมินผล ดังนั้นเขตต่างๆเขาก็จะมีพี่เลี้ยงคนที่มีความรู้ความสามารถเนี่ยสามารถจะตอบปัญหาไขข้อข้องใจให้น้องๆได้ครับผมขอบคุณมากครับ